เสียงลมเย็นยามเช้าพัดผ่านแนวป่าชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเงียบสงบ แต่ภายใต้บรรยากาศนั้นกลับซ่อนความตึงเครียดที่ไม่มีใครคาดคิดได้ว่ากำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้า หมู่บ้านเล็กๆในเขตอรัญญประเทศที่เคยสงบเริ่มเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบของชาวบ้าน เมื่อมีคนพบเห็นกลุ่มชายแต่งชุดทหารลายพรางเดินเรียงแถวเข้ามาในพื้นที่ ชุดที่พวกเขาใส่เหมือนกับทหารไทยทุกประการ ทั้งหมวกปืนและตราธงชาติไทยที่เย็บบนแขนเสื้อ ทุกคนคิดว่าเป็นหน่วยลาดตระเวนของไทยเหมือนทุกครั้ง แต่เมื่อเข้าไปใกล้กลับได้ยินเสียงพูดคุยที่ไม่ใช่ภาษาไทย เสียงนั้นเป็นภาษาเขมรชัดเจนชาวบ้านหลายคนถึงกับตกใจรีบวิ่งกลับบ้านด้วยความกลัว บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ในขณะที่มือยังสั่น ภาพที่ปรากฏในคลิปคือทหารกลุ่มนั้นกำลังปักธงชาติไทยเล็กๆลงบนพื้นดินเหมือนกำลังประกาศอาณาเขต ข่าวลือแพร่กระจายรวดเร็วราวไฟลามทุ่ง ว่ามีทหารกัมพูชาปลอมตัวเป็นทหารไทยลอบเข้ามาในเขตแดนชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันเพื่อขอคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ หน่วยลาดตระเวนชายแดนได้รับรายงานในไม่ช้าและรีบเคลื่อนกำลังเข้าไปตรวจสอบทันที รถจี๊ปทหารแล่นฝ่าฝุ่นแดงไปตามถนนลูกรังจนถึงบริเวณที่พบกลุ่มทหารปริศนา เสียงเครื่องยนต์หยุดลงพร้อมเสียงคำสั่งจากวิทยุที่ดังชัด เตรียมพร้อมแต่ห้ามยิงก่อน ทหารไทยเดินเข้าไปช้าๆพร้อมปืนในมือที่ยังชี้ลงพื้นแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับยืนตั้งแถวอย่างมั่นใจไม่ยอมถอยมีเสียงตะโกนสั้นๆเป็นภาษาเขมรตอบกลับอย่างแข็งกร้าว การเผชิญหน้าท่ามกลางความเงียบของป่าใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงโดยไม่มีใครกล้าเริ่มก่อน เสียงลมหวิวพัดผ่านแนวไม้ไผ่เหมือนเตือนว่าหากมีใครลั่นไกเพียงนัดเดียว สงครามอาจปะทุขึ้นทันที เมื่อสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายหน่วยบัญชาการชายแดนจึงรีบรายงานขึ้นไปยังส่วนกลาง ภาพถ่ายจากโดรนถูกส่งกลับมาทันที แสดงให้เห็นชัดว่าทหารกลุ่มนั้นเป็นกัมพูชาแน่นอนเพราะสัญลักษณ์บนหมวกและอาวุธเป็นแบบที่ใช้เฉพาะในฝั่งเขมร แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแปลกใจคือเครื่องแบบที่เหมือนของไทยแทบทุกจุด ทั้งสีลายพรางตำแหน่งตราและธงชาติไทยที่ปักอย่างแน่นหนาบนแขนซ้าย ภาพเหล่านี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรง นายทหารระดับสูงเรียกประชุมด่วนในตอนค่ำเพื่อประเมินสถานการณ์ พร้อมสั่งให้เพิ่มกำลังลาดตระเวนและเตรียมการรับมือหากเกิดการปะทะ ขณะเดียวกันสื่อท้องถิ่นเริ่มได้รับคลิปจากชาวบ้านและเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กระแสในสังคมพุ่งสูงมีทั้งคนที่เชื่อว่ากัมพูชาต้องการทดสอบปฏิกิริยาของทหารไทยและบางส่วนเชื่อว่าอาจมีมือที่สามอยู่เบื้องหลังที่ต้องการสร้างความแตกแยกในภูมิภาค การคาดเดาต่างๆถูกพูดถึงไม่หยุดตลอดทั้งคืนในกรุงเทพมหานครกระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและจะไม่ยอมให้เกิดซ้ำอีก ทางกัมพูชาออกแถลงข่าวตอบกลับว่าทหารของตนไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่เพียงเข้ามาฝึกซ้อมและสำรวจพื้นที่ร่วมกับหน่วยไทยอย่างไม่เป็นทางการ คำชี้แจงนี้กลับทำให้สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้น เพราะฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่มีการอนุญาตใดๆทั้งสิ้น ในพื้นที่ชายแดนชาวบ้านเริ่มย้ายครอบครัวออกจากหมู่บ้านใกล้เขตป่า โรงเรียนปิดการเรียนการสอนชั่วคราว เสียงรถบรรทุกทหารวิ่งเข้าออกตลอดทั้งคืน การลาดตระเวนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยเสียงโดรนบินตรวจการอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความหวาดระแวงและความไม่แน่นอนที่ปกคลุมไปทั่ว ไม่มีใครรู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ในไม่ช้า เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญญาณเตือนที่ทำให้ทั้งสองประเทศต้องระวังทุกย่างก้าว เพราะเพียงแค่ความเข้าใจผิดเล็กน้อย ก็อาจกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งระดับชาติที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกในประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชา รุ่งเช้าของวันถัดมาเสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ของสื่อมวลชนดังขึ้นเหนือแนวป่า ภาพจากมุมสูงถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศ แสดงให้เห็นกลุ่มทหารกัมพูชาที่สวมชุดลายพรางไทยยืนเรียงแถวอยู่บนเนินดินใกล้เขตแดน พวกเขาไม่ได้แค่เดินผ่านเท่านั้น แต่เหมือนกำลังตั้งฐานปฏิบัติการถาวร มีเต็นท์สีเขียวและธงชาติไทยขนาดใหญ่ปักอยู่ตรงกลาง สื่อไทยและต่างประเทศต่างรายงานพร้อมพาดหัวว่า ทหารกัมพูชาใช้ธงไทยบังหน้า ภาพนี้กลายเป็นกระแสทั่วประเทศในเวลาไม่กี่ชั่วโมง รัฐบาลไทยจัดการประชุมฉุกเฉินทันทีเพื่อประเมินสถานการณ์และสั่งเพิ่มกำลังเสริมตลอดแนวชายแดน เจ้าหน้าที่ทุกนายได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมขั้นสูงสุด มีการขนลวดหนามมาปิดกั้นทางเข้าออกและตั้งจุดตรวจเพิ่มเติมในหลายพื้นที่ ขณะเดียวกันกองกำลังฝ่ายตรงข้ามก็เริ่มขยับเช่นกัน การเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายทำให้พื้นที่ซึ่งเคยเงียบสงบกลับมาเต็มไปด้วยกลิ่นอายของสงคราม บนโลกออนไลน์คลิปและภาพจากเหตุการณ์ถูกแชร์ซ้ำอย่างต่อเนื่อง เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังก้องไปทั่ว บางคนกล่าวว่ากัมพูชาอาจมีเจตนา ยึดพื้นที่แบบนุ่มนวลด้วยการปลอมตัวเป็นทหารไทยเพื่อหลอกตาชาวบ้าน ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่ามี มือที่สามต้องการจุดไฟให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ ผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองระบุว่าสถานการณ์นี้อาจเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ชายแดน เช่นเหมืองทองคำและไม้หายากการตั้งฐานใกล้พื้นที่เหล่านั้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เสียงเรียกร้องจากประชาชนให้รัฐบาลไทยตอบโต้อย่างจริงจังดังขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันนักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเริ่มอพยพหนีออกจากพื้นที่เพราะกลัวว่าจะเกิดการปะทะ ในช่วงบ่ายวันนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้แทนจากสถานทูตกัมพูชาเดินทางมาที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยเพื่อขอเจรจาอย่างเร่งด่วน บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันทั้งในและนอกห้องประชุม การเจรจาเบื้องต้นไม่สามารถหาข้อยุติได้ เพราะฝั่งกัมพูชายังคงยืนยันว่าทหารของตนไม่ได้มีเจตนาร้ายและเพียงแค่ ทดสอบระบบความปลอดภัยร่วม แต่ไทยยืนยันว่าไม่มีการอนุญาตล่วงหน้าและถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรง ท่ามกลางการเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด มีเพียงคำเตือนจากผู้นำอาเซียนที่ออกมาขอให้ทั้งสองฝ่ายใช้สติและหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง สองวันต่อมาการเจรจาอย่างเป็นทางการเริ่มต้นขึ้นโดยมีผู้แทนจากอาเซียนเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ทั้งสองฝ่ายนั่งอยู่ตรงข้ามกันในห้องประชุมเงียบสงัด เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนสะท้อนถึงความตึงเครียดในใจของทุกคน หลังจากพูดคุยยาวนานกว่า สี่ ชั่วโมง ในที่สุดผลการสอบสวนเบื้องต้นก็ถูกเปิดเผยว่าหน่วยทหารกัมพูชาชุดนั้นได้รับคำสั่งพิเศษจากระดับสูงให้ ทดสอบความพร้อมของระบบเตือนภัยชายแดนไทย โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเนื่องจากต้องการตรวจสอบการประสานงานของหน่วยรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ แต่เมื่อภาพและคลิปหลุดออกสู่สาธารณะ เหตุการณ์กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเกินควบคุม รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่าไม่คาดคิดว่าการฝึกซ้อมจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ และยืนยันว่าจะไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก ฝ่ายไทยตอบรับคำขอโทษแต่ยังไม่วางใจ พร้อมสั่งเพิ่มกำลังลาดตระเวนเป็นสองเท่าและติดตั้งกล้องวงจรปิดตามแนวชายแดนเพิ่มเติมเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอย ในหมู่บ้านชายแดนที่เคยวุ่นวายกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความสงสัยและความระแวงยังคงฝังลึกอยู่ในใจของชาวบ้าน หลายคนยังไม่กล้าเข้าใกล้แอนวเขตเหมือนก่อน แม้เสียงปืนจะไม่ดังขึ้นแต่ความรู้สึกกขององค์การถูกคุกคามยังไม่จางหาย เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่เตือนให้ทั้งสองประเทศรู้ว่าความไว้วางใจที่สั่งสมมายาวนานสามารถพังทลายได้เพียงชั่วข้ามคืน และสันติภาพที่แท้จริงต้องอาศัยความโปร่งใส ความร่วมมือและความเคารพซึ่งกันแอละกันไม่ใช่การทดสอบกันในความมืดอีกต่อไป